พ่อแม่พี่น้องคุอผู้สุขคนเนาะวันนี้ก็อยู่กับสองตอกหน่อยใส่หรอวันนี้เราก็มากินมะขอนะพี่น้องนี่มะขอสมขักกินแบบนี้ปวดแสบกินทีละหน่อยกินแบบนี้บีไปเลย ก็ขืนมันเตะหน้าพี่น้องเลยม,มากินมาขคาขเคกระสมคักเจ้ากราแดกกินบาทางหน้ามันจังอิ่ม là xong rồi xong một xe ta còn ở ươi nằm lại này ta còn ถ้าก็ขึ้นมันจะรับหน้าอันเ่อยๆ,ม,ๆมากินมาขอ,อ,อสูงหมดจำลอง พี่มะข่ามะข่สมมาเด้อพี่น้องมาเด้อกินสมมะข่าคือมัได้ดับหน้าไม่เมื่อยกินมะข่ ขอกับมาขอเขาเองอก๊กไก่ไก่หมดจะเป็นลักกูได้มาหรอกินูเดียวพี่เนอะกินแบบบุมมี่เฟกวน bữa nay em chắc im vậy. Nhím bớt cua này thơm chắc xẹp. Ừ. đây. <laughs> ออจากนาทีจักมาได้พี่น้องมาได้ตากล่องเขาเริ่มเมื่อยถือกล่องแตถามว่าเอาจักนาทีมาจ้ะ โอ้ย oh, mm hmm. ถึงจะมอง <c oughs> ถ้าคือดคืนนี้ตื่นรับหน้าน้ำหน้ากับตูมดำดำแหงแหล่งดีปนะีมันจะได้กินเขาอยู่ mm hmm. มามาพี่เนอะสมคัก เด้ออิ่มเลยพี่น้อง